และนี่ก็คือ โฉมหน้าของทุกคนในรอบแปดทีมการแข่งจะเป็นแบบแบ่งกลุ่มนะและนี่ก็คือ ผู้ชนะทั้งหมดนะ
เกือบหล่อแล้วมัด
อ่ะเดี๋ยวขยับหน่อยขยับนิดนึงนะเอาเอาวีโก้ยี่ห้ากับสตาร์บัคมาวีโก้ยี่ห้ากับสตาร์บัคทั้งคู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เคยแพ้ใครนะวีโก้ยี่ห้ากับสตาร์บัคเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยสองคนนี้คือชนะมารัวๆแต่ต้องมีคนหนึ่งที่แพ้ไปนะอันนี้คือแบบยังไงเนี่ยคือการันตีเงินรางวัลแล้วใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยการันตีเงินรางวัลแล้วนะครับชิงยี่สิบก่อนนะรอบนี้พร้อมนะพร้อมนะแชร์หน้าจอยัง
เจอดีเอ็มเจอดี
แค่แล้วพี่เอาเลย
เอานะดีๆสาม สอง หนึ่ง ไป โอเคครับ ปึ๊บปั๊บ เอาสตาร์บัคต่อเลือดให้ครึ่งหนึ่งครับสตาร์บัคบอก
เฮ้ย บิโก้เรื่องจัง
เฮ้ยอะไรเนี่ย สองคนนี้นี่ฝีมือเท่ากันนะครับไม่เคยแพ้ใครนะ แล้วรอบนี้
โอ้โห
โอ้โหสตาร์บัคอะไรเนี่ยโอ้แพ้วีโก้
ดูแล้วต่างกันนะ เลือดไม่ลดเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เออวีโก้ชนะไปนะครับสตาร์บัคมานี่มานี่ถ้ารอบนี้แพ้สตาร์บัคก็ลงไปสายล่างนะต่อให้ครับเอ้ยจะทำเหมือนรอบเมื่อกี้ป่ะทำเหมือนใครทำเหมือนท็อปน็อกดาวน์หรือเปล่า
ทำเหมือนใครไม่รู้
แบบต่อต่อให้หนึ่งแต้มแล้วเอาคืนสองอ่ะ เอานะเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวเจอนี่สตาร์บัคบอกเดี๋ยวเจอสามสองหนึ่ง ไปครับ ยังไงเดี๋ยวเจอยังไงเนี่ยทำไมโดนเขาฟันเลือดแตก เอ้าเอ้าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่สูสี เอาละครับเริ่มออกศอกแล้วเริ่มโอ้ยเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอสองศูนย์เนี่ยอย่างนี้เนี่ยโอ้ย
แล้ว
อะไร
แบบนี้สองศูนย์แล้ว
โอ้ยสองศูนย์เรียบร้อยครับ
โอ้ไม่น่าพูดเลยนะโอ้อุตส่าห์พูดว่าดีนะ
พูดไว้ซะดีนะต้องลงไปเล่นสายล่างซะแล้วนะเอ่อเดี๋ยวเอาตีคิลเลอร์มาเจอกับท็อปน็อกดาวน์เรียบร้อยนะครับสำหรับสตาร์บัคนะครับต้องต้องลงไปสายล่างนะ
<chuckles> จริงจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวท็อปน็อกดาวน์กับตีคิลเลอร์เนี่ยถ้าใครชนะจะได้ไปเจอกับสตาร์บัคนะอ่าประมาณนั้น
แล้ววีโก้คือรอชิงใช่ไหม
ใช่วีโก้นี่คือชนะแล้วรอเลย รอเจอคนคนที่ชนะรอบต่อไปอ่ะ
จัดปุย
วีเกอร์วีโก้นี่เอาง่ายๆคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยวีโก้กำเงินสามร้อยบาทไว้อยู่อืมสรุปง่ายๆนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้พวกเองเนี่ยถ้าใครชนะจะได้ร้อยหนึ่งนะพวกเองอ่ะใครชนะรอบนี้ได้ร้อยหนึ่งแน่ๆถ้าแพ้ได้ห้าสิบประมาณเนี้ยต่อไปพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมพี่
แชร์จอยังเบล
สู้ๆสิ
อ่าเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
สปิริตนักกีฬานะครับสามสองหนึ่ง ready สองหนึ่ง go เอาละ ไอ้ไอ้ใครจะได้ไปชิงที่หนึ่งวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยตีโดนไปสามหมัดสี่หมัดห้าหมัดโอ้ combo ยังไงตีเลือดเหลือครึ่งเดียวท็อปน็อกดาวน์ตอนอุ้ยกระโดดหลบขึ้นโต๊ะมันเป็นแผนหรือเปล่า ฆ่าตัวตายแท้ๆเรียบร้อยครับดอกนี้ท็อปน็อกดาวน์ได้ไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับนี่ถ้าเกิดว่าท็อปน็อกดาวน์ชนะอีกรอบก็คือจบนะไอตีอ้างเน็ตกากด้วยนะวันนี้นะแปลกมากเลย
วันอื่นไม่เป็นนะมาเป็นวันนี้นะ
วันนี้ไม่เป็นนะวันนี้อ้างกันโอ้อ้างมาได้ยังไงเน็ตกากพูดมาได้ไง
อยากกดดันตีดิพี่แม็ก
ทำตัวเป็นไอ้บีมนะ
อย่าพูดอย่าพูดกดดันตีดิ
สามสองหนึ่งไปครับ แพ้ก็กลับบ้านครับรอบนี้พร้อมเงินห้าสิบบาทนะครับ อุ้ยอุ้ยเอาว่ะปึ๊บปั๊บปั๊บยังไงสับศอกเอ้ยตีใช้สูตรสับศอกเรียบร้อย น้องตีเพ ชิวชิว โอเคไอตีกลับบ้านไปนะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลไปเลย ท็อปน็อกดาวน์ได้ไปต่อนะครับผม
น้องส่งเบอร์มาเลยนะครับ
ต่อไปเดี๋ยวท็อปน็อกดาวน์อยู่ก่อนนะเอาสตาร์บัคมาเลย
อ๋อน้องรัก
เอออุ๊ยมาถึงรอบนี้
น้องที่รัก
ชิงชิงชิงที่สองครับอันนี้ชิงที่สองครับ
สตาร์บัคสปิเชียล
น้องรักน้องชาย
โอ้โหที่สองสามร้อยอ่ะ
เออ ชนะรอบนี้ได้สามร้อยอ่ะเออ
ขอขอสามร้อยได้ปะ
ชนะรอบนี้ได้สามร้อยนะครับโอ้ท็อปน็อกดาวน์นี่ฝ่ามาถึงขนาดนี้ได้ไงเนี่ย
ตาบักนี่น้องรักผมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะท็อปน็อกดาวน์นี่แพ้ใครในในรอบคัดเลือกแพ้ตีคิวเลอร์นี่หว่าโอ้นี่ถือว่าเอาคืนเนี่ยแพ้ตี
แพ้ตี ตี
เออ
คิวเลอร์สองศูนย์นะเมื่อกี้ถือว่าเอาคืนเลยนะ
เฮ้ย เอาคืนสองศูนย์นะ
ตีคิวเลอร์ไล่ลงมาเล่นสายล่างแล้วเนี่ย
เหนื่อยชิบหายเลยเล่นสายล่างเนี่ย
โอ้ต้องสู้เยอะครับต้องสู้เยอะ
ตีแม่ง สู้เยอะชิบหายเลยตอนเนี้ยมึนแล้วเนี่ย
เอาละมา
เสื้อไม่เต็ม
พร้อมยังเบลพร้อมยัง
ขอสอบได้
กินอาหารแป๊บนึงเอาละครับ ready ครับสามสองหนึ่ง ไป ปึ๊บ ใครชนะก็กำเงินสามร้อยรอเลยครับ เพื่อไปชิงเงินห้าร้อยนะครับ โอ้ยต้องอัดฉีดกันหน่อยแบบนี้ ศึกชิงสามร้อยบาทครับศึกนี้ จะแพ้ไม่ได้ครับ เอ้ย
แพ้ก็ได้หนึ่งร้อยใช่ไหมแอด
แพ้ก็ ใช่ใช่แพ้ได้หนึ่งร้อยนะแพ้แพ้ก็ยังได้หนึ่งร้อยอยู่นะแต่คือได้เลยไง ไม่มีสิทธิ์ไปชิงห้าร้อยนะ มาถึงดอกแรกเอ้ยเลือดสูสีครับ บักหมดเรียบร้อย
เรียบร้อย
สตาร์บัคเสียไปก่อนหนึ่งแต้มสายล่างนะอันนี้สายล่างนะแม่งโปเฮ้ยโอ้เพราะว่ากูโปแต่กูสู้มันไม่ได้มันต้องโปแน่เอาละครับจัดไปเตรียมพร้อมครับ ready สามสองหนึ่ง ไปครับ โอ้โหเปิดก่อนใช้วิธีเปิดก่อนครับสำหรับสตาร์บัครอบนี้ไม่ยอมจะมีรอบที่สามหรือเปล่าหรือว่าจะจบที่ตะกอร์สองศูนย์มาดูกันเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เหมือนจะติดประตูแต่ว่าไม่ได้สตาร์บัคเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วเอ้ยเอ้ย
เออ
ยังไงครับเอ้ยเรียบร้อยท็อปนักดาวสองศูนย์แล้วเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยผมว่าเรียบร้อย สองศูนย์แล้วดูทรงไง
โอ้ สตาร์บัคล่วงเรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ชนะก็คือ
ขอขอขอใหม่ขอใหม่ได้ไหมเน็ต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 กากอะขอใหม่ได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ได้นะ แพ้แล้วมามาขอใหม่ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ตามมันเกินไปอ่ะ
เน็ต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 มันกากเน็ต
โอ้ไม่ได้ครับอ้างเน็ตเหมือนเหมือนไอ้ตีไม่ได้นะไปครับไปครับไปไป
ไม่
ไปครับไปเลยเอ
ไม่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 
ให้อาตาส่ง
้ย
เน็ตเน็ตทอมน้องดาว
เบอร์มาเอออย่างน้อยก็ได้ร้อย
ขอขอใหม่ได้ไหมเน็ตเน็ตทอมน้องดาวกาก
รอบนี้นี่นะครับ ท็อปท็อปน็อกดาวน์ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว
เวลาค้างพี่เวลาค้างเวลาค้างเวลาค้างพี่เวลาค้างผมเวลาค้างพี่แม็กเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่บอกตั้งแต่
เอาเอานี้อันนี้คือยังไงสตาร์บัคคือจะยังไง
คือตอนแรกมันโดนไปหนึ่งศูนย์ใช่ไหมแล้วตาสองอ่ะผมเวลาค้างช่วงท้าย
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็ หนึ่งศูนย์อยู่งั้นก็มาแข่งใหม่ครับ
เห็นอยู่ให้น้องเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า
โปโปโปนะครับเขามีโปนะครับเขามีโป
เออ ขอไม่โปนะครับนี่ขอไม่โปนะครับด้วย
โอ้เขาเขาต่อยเหล่าเตอร์ครับเขาเขาต่อยเหล่าเตอร์
ไอ้ตาตาเร็วเข้ามาเร็วสตาร์บัคเร็วปวดเยี่ยววะไปเยี่ยวได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
โอ้ได้ไงกันเนี่ย ยอมแพ้เหอะ อ่ะให้พี่ดีกว่า
ล้มล้มล้มมวยเถอะขอขอสามร้อยขอสามร้อยล้มมวยเถอะ
มาเรียงครับน้องสตาร์บัคเข้ามุมครับเข้ามุมตอนนี้โดนนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ
หกศูนย์
แพ้ก็ออกนะ
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
เออสามสอง
ยอมแพ้เลย
หนึ่งไป อืมเออ ยังไง ก็พี่ขอสองศูนย์ละกันหรือเปล่าเฮ้ยเอาท็อปติดต้นติดอะไรอ่ะ อ่า
รู้ติดอะไรวะพี่
เอา
เฮ้ยชิวๆยังชิวอยู่สตาร์บัคเลือดเหลือครึ่งนึงแล้ว เปลี่ยนเป็นสไตล์ศอกในทันทียังไงก็แก้ไม่ได้อยู่ดีเลือดเหลือนิดเดียวฟันทีเดียวร่วงอุ้ยอุ้ยเหวี่ยงแรงครับเหวี่ยงแรงเฮ้ยวิ่งวนกันไปวนกันมาแล้วเนี่ย
ร้อย
เอาเฮ้ยโอ้เกือบพลิกนะ
เฮ้ย
อ่าสองศูนย์เหมือนเดิมครับ
คือถ้าเมื่อกี้ตันได้น่าจะเอาเลย
ถ้าซ้ำได้มีตายนะผมว่า
สองศูนย์เหมือนเดิมนะครับวิโก้เจอกับท้องนอกดาวนี่แหละ
ชิงตังชิงที่หนึ่งเลยเหรอ
ชิงที่หนึ่งชิงที่หนึ่งอ่าใช่ชิงที่หนึ่ง
ชิงที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งวิโก้มันมาแบบม้ามืดอะมาวิโก้อะ
ขอปิดไมค์ก่อนนะพี่
เออวิโก้ยังไงเนี่ยมาแบบเอาว่าวิโก้ไม่เคยแพ้เลยนะ
ไม่แพ้อะ
มันไม่แพ้เลยทำไมชนะแบบแพ้สักครั้งก็ไม่เคยเพราะยังไม่เจอท็อปน็อกดาวน์หรือเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เอาครับเอาครับมาครับเตรียมตัวรอบแรกนะครับพร้อมครับ ready สาม สองหนึ่ง ไปครับ เอาครับสูสีว่ะ ตอดกันทีละนิด วิโก้นี่เป็นเล่นสไตล์อะไรอุ้ยเลือดเหลือครึ่งนึงแล้ววิโก้ยังไง ไหวหรือเปล่า เอ้ยเท่ากันว่ะครึ่งนึงเท่ากันแล้ว
ว่าเขาเล่นสไตล์เดียวกันเลยนะ
ต้องแลกแล้วมั้งเนี่ย skin เหมือนกันด้วยเนี่ย สไตล์การเล่นเหมือนจะเหมือนกันเลยนะ
เออ
วิ่งฟันนะวิ่งฟันนะเหมือนกันเลย โอ้เบิ้ลเบิ้ลดาบได้อย่างเงี้ยสไตล์เบิ้ลดาบแน่เลยว่ะ ปั๊บปั๊บเบิ้ลดาบเบิ้ลดาบ โอ้ย โอ้
โอ้ยเอาแล้ว
โดนครับโดนสไตล์เดียวกันนะ เจอคู่แข่งสไตล์เดียวกันก็แพ้นะอ่ะวิโก้มาพร้อมไหม พร้อมนะโอเค
พร้อม
ready สาม สอง หนึ่ง ไป ชิงที่หนึ่งนะครับคู่นี้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาท็อปน็อกดาวน์เอาเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เอาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อย
ได้ต่ออีกรอบครับอย่าดูถูกครับไม่ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อนอย่าเพิ่ง
หนึ่ง
ใช่ไหมฮะหลุดหลุดพี่หลุดหลุดหลุด
ดูถูก เอ้โอ้
หลุดหลุดหลุด
อะไรกัน โอ้ย แกงรีคอมวะเนี่ยโอ้
เฮ้ยลีหลุดเป็นอะไรไม่รู้อะผมไม่ได้
โอ้ยแพ้แพ้รับไม่ได้ กดกดแอด เอฟ สี่ นะอย่างนี้นะ โอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
นับเลย ready สาม สอง หนึ่ง go เอาเลยครับ เสมอหนึ่งเท่าแล้วนี่คือรอบตัดสิน โอ้สมกับเป็นคู่ชิงหน่อยนะแบบนี้นะ
อืม
เอ้ยมันเป็นสไตล์แบบไหนวะใช้
โอ้โห
skin นี้แล้วก็ วิ่งฟันแบบนี้อ่ะ อันนี้เป็นสไตล์ที่โหดสุดหรือเปล่าครับคุณเบล
มันพิ้วไง โอ้ผมผมก็ว่ามันโหดสุดนะครับเนี่ย
อุ้ยหายแล้ว
เออ
ยังไม่ผ่านมาถึงรอบนี้นะ
เฮ้ยโอ้เรียบร้อย ท็อปน็อกดาวน์ร่วงครับยังไงครับเจอดอกนี้เข้าไป
เฮ้ย เอาวิโก้ชนะดีเอสเหรอเนี่ย
วีโก้ชนะเอ้ย
เอ้า
เรียบร้อยครับอันดับหนึ่งของเราก็คือ
สดสดสด
วีโก้
โอ้ <chuckles>
อือหือ อ๋อนี่คือจบจบเลยจบแล้ว
จบแล้ว
เออจบแล้ว
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เนี่ยมันมันขึ้นจบแล้วเนี่ยอ๋อเรียบร้อย
โอ้วิโก้มาชนะไงวะ มาแบบ
Tournament end Tournament end นะ end แล้วเนี่ย อู้วีโก้ชนะนะเรียบร้อยเลย
น้องสุดยอดมากแล้วน้องเก่งจัดเลยน้องอีโก้
อืมอันดับห้ากับอันดับหกนี่นี่เท่ากันนะรางวัลรางวัลต้องเท่ากันนะสองสองอันดับเนี้ยมันมีเจ็ดแปดกับห้าหกอ่ะเบลเจ็ดแปดห้าหก
โห ว่าครับพี่
อืมอันดับเจ็ดกับอันดับแปดอะได้เท่ากันอันดับห้ากับอันดับหกอ่ะก็ได้เท่ากันงั้นเราเจ็ดแปดได้คนละสิบห้าหกได้คนละยี่สิบแล้วกันต้องเพิ่มไปอีกสิบบอลนะอันดับห้ากับอันดับหกอ่ะอ่าเนี่ยประมาณนี้นะ
ใช่
สรุปผลการแข่งขันในวันนี้นะครับอันดับหนึ่งก็เป็นวีโก้อันดับสองท็อปนอกดาวอันดับสามสตาร์บัคอันดับสี่ตีคิวเลอร์อันดับห้ากับอันดับหกเป็นเซิร์กกับซิลลี่ฟูอันดับเจ็ดอันดับแปดเป็น เอ็ม ซี Queen กับต้นน้ำโอ้ต้นน้ำก็ยังได้นะ ก็คือเอาง่ายๆคือใครเข้ารอบแปดคนสุดท้ายเนี่ยก็คือก็คือง่ายๆกำเงินไว้แล้วตอนเนี้ยคือแพ้แพ้ยังไงก็ได้อะต้นน้ำนี่แพ้มาศูนย์ สอง เอ็ม ซี Queen แพ้ศูนย์ สองเซิร์กนี่ชนะหนึ่งแพ้สองซิลลี่ฟูก็ ชนะหนึ่งแพ้สองไอไอตีนี่ชนะสองแพ้สองสตาร์บัคก็เหมือนกันชนะสองแพ้สองอ๋อ ท็อปนอกดาวชนะสี่แพ้สองสตาร์บัคกับไอตีนี่มันเท่ากันนี่หว่าชนะสองแพ้สองเท่ากันท็อปนอกดาวชนะสี่แพ้สองวีโก้ชนะสี่แพ้ศูนย์เลย
ก็จบไปนะครับ
<laughs> ก็จะไปนะครับการแข่งในวันนี้เออเดี๋ยวขอดู
อ่าพรุ่งนี้ก็กิจกรรมอีกนะครับ อืม
อ่ากิจกรรมฮาโลวีนนะครับพรุ่งนี้สำหรับการแข่งวันนี้ก็นี่นะไอตีตอนแรกมันเล่นสายบนแล้วมันก็แพ้มาสายล่างโดนสตาร์บัคแพ้สตาร์บัคได้มาเล่นสายล่างพอมาเล่นสายล่างปุ๊บมันก็ชนะชนะเซิร์กใช่ไหมชนะเซิร์กแล้วก็ไปแพ้ไปแพ้ท็อปน็อกดาวน์มันก็เลยได้ที่สี่คนที่ได้ที่สามนี่คือเอ่อสตาร์บัคได้ที่สามหรือเปล่าสตาร์บัคได้ที่สามสตาร์บัคได้ไปชิงรอบสี่
ฮาโลวีน
แพ้ท็อปน็อกดาวน์โอเคครับ
งั้นก็โอนเงินเลยนะครับ
อืมตามนี้โอนเงินเลย
เห็นเอาแอดไม่แบบช่วยการกุศลหน่อยเหรอครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยสักร้อยหนึ่งนะถ้างั้นนะ
เฮ้ย
เอ้ยเอา
ไม่ต้องก็ได้แอดนี่ผมไอ้นี่ดีตำรวจเขาช่วยอยู่
เอาเหรียญเหลือเขาช่วยเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่ช่วยเท่ากันเลย
สามร้อย
เอ้ยเอ้ยใช่ป่ะ
<chuckles> สามร้อยจริง
<laughs> ทำไมเขาช่วยเยอะจังวะ
เฮ้ย
เอ้ยอย่างงี้ก็คนละสามร้อยแล้วอย่างงี้เนี่ย
<chuckles>
โอ้
เออใช่
แบบได้นะโอ้หาพากันจัดนะโอ้
ก็นี่ไงนานๆจัดไงไม่ได้จัดนานแล้วแอด
เออโอเคโอเคเดี๋ยวเองโอนเงินให้เสร็จทุกคนเดี๋ยวพี่โอนให้สามร้อย
เฮ้ยสามแอดจะเอาจริงเหรอไม่ต้องก็ได้นะมันก็เงินพอนะเงินรางวัลอะแล้วเงินที่แอดโอนให้จะเอาไปไหน
เออ เองก็เอาเก็บไว้กินนมไงหรือเองจะไม่เอา
โอ้สามร้อยได้ได้ได้แอดให้ผมเอาไว้กินขนมก็ได้อะ
เออโอเคโอเคโอเคงั้นก็ถือว่าเป็นการจบงานนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านี่จะมีจัดแข่งอีกเอ่อเร็วๆนี้หรือว่าอีกประมาณนานอาทิตย์หรือเดือน
เอาสักเดือนละครั้งพอผมว่านะ
เออเดือนละครั้งพอนะโอ้เออนานๆที
กำลังดี หรือแบบวันสำคัญอะไรเงี้ยจัดวันสำคัญอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับก็มาร่วมกันด้วยมีแจกของมากมายยืนสมน้ำหน้าน้องตรงสิบวินะอุ้ยอู้อะไรกัน <laughs> ไอ้บีม โอเคครับไปเจอกันรอบหน้าครับไปละปิด stream กัน